การรุกรานดินแดนประเทศคูเวตของกองทัพอิรักที่นำโดยซัดดัม ฮุสเซนมันเป็นการกระทำที่ทำให้เหล่านานาชาติต่างก็พากันด่าอิรักกันอย่างหนักเลยนะครับจนทำให้คณะรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติต้องใช้วิธีการคว่ำบาตรอิรักไปเลยส่วนทางประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชในตอนนั้นนะครับต่างก็วางกำลังพลพร้อมกับเหล่าชาติพันธมิตรของตัวเองทางทหารที่ใหญ่ที่สุดในโลกในตอนนั้นนะครับและมากกว่าสงครามโลกครั้งที่สองด้วยซ้ำรวมทั้งกองทัพทหารมากกว่าสามสิบสี่ชาตินะครับเพื่อรวมหัวกดดันทหารฝั่งอิรักให้ถอนกำลังออกจากประเทศคูเวต โดยเราต้องเล่าย้อนไปถึงที่มาของความบาดหมางกันเลยดีกว่านะครับว่าเรื่องทั้งหมดมีที่มาเป็นเช่นไรคลิปก่อนหน้านี้ก็คือวิกฤตการณ์อิหร่านสมองไหลนะครับแต่นี่มันเป็นเหตุการณ์หลังจากนั้น อิรักในตอนนั้นมีความขัดแย้งและสู้รบเป็นระยะเวลาที่นานพอสมควรนะครับและผู้นำแต่ละประเทศในตอนนั้นก็คืออิหร่านที่นำโดยนายโคเมนีส่วนอิรักที่นำโดยซัดดัม ฮุสเซน คือทั้งสองคนก็บวกกันมาอย่างยาวนานนะครับก่อนที่สงครามจะยุติลงด้วยการเจรจาของสหประชาชาติเข้าไปช่วยเฮ้ยมึงหยุดเลยโดยที่ไม่ได้ทำให้ทั้งสองประเทศอย่างอิรักและอิหร่านนะครับเสียดินแดนนอกจากชีวิตของเราราษฎรกับทหารเท่านั้น แน่นอนครับว่าการทำสงครามในครั้งนั้นจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินที่มากพอสมควรทำให้อิรักในช่วงสงครามนะครับต้องไปกู้หนี้ยืมสินจากประเทศต่างๆมากมายโดยเฉพาะซาอุดิอาระเบียกับคูเวตครับซึ่งเป็นประเทศที่ร่ำรวยเต็มไปด้วยน้ำมันมหาศาลไปเลยและการทำสงครามระหว่างอิรักอิหร่านนะครับทำให้อิรักกลายมาเป็นประเทศที่ล้มละลายไปโดยสิ้นเชิงเนื่องจากใช้เงินไปกับการถลุงซื้ออาวุธสงครามครับโดยอ้างว่าศักยภาพทางการทหารเพื่อพอถึงเวลาใช้หนี้นะครับอิรักก็ไปบอกให้ซาอุดิอาระเบียและคูเวตยกหนี้ให้กับตัวเองไปเฉยๆเรียกง่ายๆว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายจู่ๆอิรักก็บอกว่าหนี้ทั้งหมดของเองนะกูจะไม่จ่ายแล้วนะบายและนั่นจึงทำให้ซาอุดิอาระเบียและคูเวตไม่พอใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากครับและบอกว่าอิรักทำแบบนี้ไม่ได้สุดท้ายนั้นอิรักต้องใช้ท่าไม้ตายครับโดยอ้างว่าคูเวตเคยเป็นส่วนหนึ่งของอิรักมาก่อนนะเว้ยก่อนที่จะถูกอังกฤษยึดครองในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งถัดมาไม่นานคูเวตก็ได้รับอิสรภาพและกลับมาปกครองตนเองได้อีกครั้ง และด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ซัดดัม ฮุสเซนอยากจะได้ดินแดนส่วนนี้มาเป็นของตัวเองครับในตอนนั้นทหารอิรักมีมากกว่าหนึ่งล้านคนนะครับแถมมีประสบการณ์ที่เคยรบกับอิหร่านก็พอตัวเหมือนกันนั่นแหละมีทั้งอุปกรณ์ที่ทันสมัยเครื่องบินจรวดและอื่นๆอีกมากมายที่ยังไม่ได้ใช้นะครับสำหรับคูเวตประเทศเล็กๆแล้วนั้นครับการที่อิรักจะบุกเข้าไปยึดก็ไม่ยากเย็นเลยทีเดียวเชียวบีบหัวกินเหมือนปีโป้เลยก็ยังได้อิรักก็เลยไปทำท่าทีเหมือนไปเจรจาต่อรองดินแดนนะครับเพื่อหวังที่จะกินดินแดนของคูเวตแน่นอนครับว่าคูเวตก็ปฏิเสธเรื่องนี้แบบไม่มีเยื่อใยก็เพื่ออะไรอ่ะดังนั้นอิรักก็เลยใช้มาตรการเด็ดขาดนะครับโดยในวันที่สองสิงหาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบอิรักได้เคลื่อนกำลังพลบุกเข้ายึดพื้นที่ภายในประเทศคูเวตครับเพื่อหวังที่จะครอบครองแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่บักเอกเลยพร้อมกับพื้นที่ที่จะออกไปสู่อ่าวเปอร์เซียได้ง่ายยิ่งขึ้น การบุกยึดคูเวตในครั้งนี้ง่ายเหมือนปลอกกล้วยเลยนะครับทั้งกำลังพลที่มากประสบการณ์ทำให้อิรักนะครับสามารถชนะคูเวตได้อย่างสบายๆถึงแม้ว่าคูเวตจะได้รับสัญญาณเตือนเรื่องสงครามมาก่อนหน้านี้แล้วก็ตามนะครับแต่กลับนิ่งเฉยกับเรื่องทั้งหมดไม่มีการตั้งรับอะไรทั้งสิ้นนะครับนั่นจึงทำให้อิรักเข้ามายึดได้อย่างง่ายๆไปนั่นแหละ โดยมีทหารมากกว่า เก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน คนกองกำลังกึ่งทหารอีก หกแสนห้าหมื่น คนรถถังหุ้มเกราะ สี่พันห้าร้อย คันเครื่องบินรบกว่า สี่ร้อยแปดสิบสี่ ลำครับและอื่นๆอีกมากมายที่ยังไม่ได้เผยเรียกได้ว่าเป็นการตบเด็กเลยก็ว่าได้นะครับภายหลังจากที่อิรักได้รับชัยชนะไปแล้วนั้นครับซัดดัม ฮุสเซนก็เริ่มเข้ามาปกครองคูเวตแบบเต็มตัวโดยการสร้างรัฐบาลชั่วคราวที่เรียกว่ารัฐบาลชั่วคราวแห่งเสรีคูเวตและก็ได้แต่งตั้งญาติตัวเองขึ้นมานะครับไปเป็นผู้ว่าราชการแทนที่นั่นการบุกยึดคูเวตในครั้งนี้ทำให้เหล่านานาชาติไม่พอใจเป็นอย่างมากเฮ้ยมึงทำแบบนี้ได้ไงวะอิรักก็เลยโดนคว่ำบาตรไปนั่นแหละครับปิดทุกอย่างที่เขาบอกให้ปิดรวมทั้งเศรษฐกิจเองก็ชิบหายไปนั่นแหละถึงแม้ว่าจะได้แหล่งน้ำมันขนาดใหญ่นะครับแต่ก็ไม่มีใครอยากค้าขายกับคนแบบนี้ ต่อมาทางสหประชาชาติจึงมีข้อมติในการใช้ปฏิบัติการทางทหารแบบเต็มสูบเพื่อขับไล่กองทัพอิรักให้พ้นจากดินแดนคูเวตในวันที่ สิบสอง มกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับโดยมี สามสิบสี่ ประเทศด้วยกันนะครับที่ให้ความสนับสนุนแม้กระทั่งญี่ปุ่นกับเยอรมันเองแต่ทั้งสองประเทศนี้ไม่ได้ส่งทหารเข้าไปในสงครามนะครับแต่เขาได้ส่งเงินไปสนับสนุนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น ล้านสหรัฐกับ หกพันหกร้อย ล้านสหรัฐด้วยกัน การเข้ามายึดคูเวตในครั้งนี้กองทัพอิรักก็ได้ก่ออาชญากรรมไว้หลายครั้งด้วยกันนะครับเช่นการประหารนักโทษที่ไม่มีการไต่สวนการปล้นสะดมบ้านเรือนประชาชนเป็นต้นการกระทำแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ซัดดัม ฮุสเซนได้สั่งทหารฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวเคิร์ดมาแล้วนะครับมีผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน คนในครั้งนั้นจนถูกตราหน้าจากหลายๆประเทศนะครับ ตัดมาที่อิรักประกาศสงครามจากทุกประเทศไปแล้วนะครับแบบไม่แคร์สื่อไปเลยโดยการเริ่มยิงขีปนาวุธใส่ประเทศซาอุดิอาระเบียบาเรนกาตาร์เรียกได้ว่ายิงใส่หมดโดยไม่สนหน้าอินหน้าพรหมทั้งนั้นครับและด้วยการที่อิรักมีทหารมากกว่าชาติอื่นๆนะครับจึงดำเนินการเข้ายึดคาฟจิซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนซาอุดิอาระเบียไปได้ง่ายๆเลยครับต่อมาทางกษัตริย์ซาอุดิอาระเบียได้ร้องขอความช่วยเหลือไปยังสหรัฐอเมริกานะครับเพื่อช่วยเหลือเรื่องการลุกลานเนี่ยแหละครับและไม่นานหลังจากนั้นซาอุดิอาระเบียก็ได้รับความช่วยเหลือจากชาติพันธมิตรโดยเฉพาะกองทัพนาวิกโยธินของสหรัฐครับทำให้พวกเขาสามารถที่จะบุกเข้ายึดพื้นที่คาฟจิกลับขึ้นมาได้ การบุกในครั้งนี้พวกเขาได้จัดการทหารอิรักไปมากกว่า สามร้อย คนนะครับจับเป็นเชลยกว่า สี่ร้อย คนจนกระทั่งในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับทหารสหรัฐได้ใช้แผนหลอกล่อทหารอิรักโดยการทำท่าว่าจะโจมตีทางอากาศและทางเรือนะเพื่อที่จะบุกเข้ายึดเมืองคูเวตครับนั่นจึงทำให้ทหารอิรักตั้งหน้าตั้งตาที่จะใช้อาวุธต่อต้านอากาศยานแต่ก็ต้องรอเก้อไปตามๆกันครับจกตาไปนั่นแหละเมื่อกองกำลังนาวิกโยธินที่หนึ่งที่สองนะครับได้พากันเคลื่อนพลด้วยยานรบเกาะเบามุ่งหน้าไปยังคูเวตซิตี้พวกเขาก็ได้ปะทะกันกับทหารอิรักเล็กน้อยนะครับและก็ผ่านไปยังทุ่งระเบิดแต่มันก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งกองกำลังนาวิกโยธินได้นะครับถึงแม้ว่าซัดดัมจะสั่งโจมตีแบบโต้งๆไปเลยแต่ด้วยกองกำลังอิรักนะครับยังไม่พร้อมรบทำให้พวกเขาต้องสั่งล่าถอยออกมาจากคูเวตครับ ด้วยความที่อิรักไม่ขอยอมแพ้ไปแบบเฉยๆนะครับก่อนถอยพวกเขาก็เลยเผาบ่อน้ำมันคูเวตแม่งซะเลยและเผาไปมากกว่าเจ็ดร้อยแห่งด้วยกันครับวางกับระเบิดไปรอบๆเพื่อไม่ให้มีการควบคุมเพลิงได้อย่างง่ายๆซึ่งเป็นการวางกับดักที่โคตรแสบจากอิรักครับ ในช่วงเวลาเดียวกันที่เหล่าชาติพันธมิตรบุกเข้ามาช่วยเหลือคูเวตนะครับในขณะนั้นทั้งกองทัพสหรัฐกับอังกฤษก็ได้ใช้กองกำลังยานเกราะจำนวนมากมายมหาศาลเลยข้ามเข้ามาชายแดนคูเวตครับปิดหมดเลยชายแดนเนี่ยจนทำให้การปะทะกันในครั้งนี้ไม่เหมือนกับครั้งก่อนๆนะครับเพราะในครั้งนี้ทหารอิรักไม่มีที่ให้ถอยแล้วพวกเขามีเพียงแค่ทางเดียวนั่นก็คือต้องสู้เท่านั้น และการรบในครั้งนี้ทหารอิรักก็ต้องเสียเปรียบเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าทหารพวกเขาถูกฆ่าและโดนจับเป็นเชลยเพียบเลยรวมทั้งยานเกราะและรถถังที่ถูกทำลายเป็นจำนวนมากจนกระทั่งเข้าสู่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชก็ได้สั่งให้มีการหยุดยิงชั่วคราวเนื่องจากประเทศคูเวตได้รับอิสรภาพแล้ว แต่ด้วยการเผาบ่อน้ำมันของทหารอิรักนะครับทำให้คูเวตต้องเสียน้ำมันดิบไปกว่า หก ล้านบาร์เรลในแต่ละวันและไม่สามารถที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับเพราะมันอันตรายเกินไปสุดท้ายนั้นการลุกไหม้ก็กินระยะเวลานานกว่า สิบ เดือนด้วยกันครับกว่าจะหยุดลงจนทำให้เกิดมลพิษไปเกือบทั้งโลกครับสรุปง่ายๆว่าสงครามในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะช่วยคูเวตจากการถูกลุกลานของอิรักแต่ก็ยังไม่สามารถโค่นล้มอำนาจของซัดดัมไปได้นะครับอิรักก็ยังถูกคว่ำบาตรจากหลายๆประเทศต่อไป อิรักถูกแบนการผลิตอาวุธเคมีนิวเคลียร์ต่อมาอิรักก็ได้ลักลอบขายน้ำมันอย่างผิดกฎหมายลักลอบสร้างอาวุธสงครามนะครับและนั่นจึงทำให้สหรัฐอเมริกาบุกเข้าไปโจมตีอีกครั้งในเดือนมีนาคมปี สองพันสาม คราวนี้พวกเขามีเป้าหมายคือการขับไล่ซัดดัมไปให้พ้นจากตำแหน่งนะครับเมื่อซัดดัม ฮุสเซนรู้ที่มาของสหรัฐแล้วนะครับพวกเขาก็ได้ทำการหลบหนีเอาตัวรอดครับหนีตายโดยพวกเขาจะติดต่อกันผ่านทางเทปเสียงเป็นครั้งคราวเท่านั้นก่อนที่เขาจะส่งไปให้โอเปอเรเตอร์นะครับออกทีวีไปนั่นแหละประเทศที่ดำเนินไปด้วยเทปเสียงและสภาวะที่ไร้ผู้นำทำให้รัฐบาลซัดดัมนะครับต้องล่มสลายแตกพ่ายไปในที่สุดเลย หลังจากการประกาศจับซัดดัม ฮุสเซนนะครับซึ่งเป็นบุคคลที่ทางการต้องการตัวเป็นลำดับต้นๆทำให้การตามล่าซัดดัมเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยทางสหรัฐได้ทำการสอบปากคำคนใกล้ชิดอย่างละเอียดทุกเม็ดเลยจนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมปี สองพันสาม นะครับทางสหรัฐได้พบกับลูกชายซัดดัม ฮุสเซนซึ่งถือว่าเป็นมือเป็นตีนพ่อของเขานั่นแหละครับและในวันข้างหน้าพวกเขาอาจจะคิดว่าไอ้นี่อาจจะมาแทนพ่อก็เป็นได้ครับพวกเขาก็เลยพากันบุกเข้าไปยังบ้านพักลูกชายเขามันก็เลยเกิดการปะทะขึ้นมานะครับจนทำให้ลูกชายซัดดัมเสียชีวิตที่บ้านพักในเมืองโมซุลทางตอนเหนือของประเทศอิรักครับ และอีกห้าเดือนต่อมาในวันที่ สิบสาม ธันวาคมปี สองพันสาม นะครับทางสหรัฐพบที่ซ่อนตัวของซัดดัม ฮุสเซนเขาซ่อนตัวอยู่ใต้ดินลึกไปกว่า แปด ฟุตนะครับห่างจากเมืองตีกรีดบ้านเกิดของตัวเอง เมื่อเหล่าทหารสหรัฐไปถึงนะครับเขาแทบไม่ขัดขืนและก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรทั้งสิ้นนะครับในระหว่างจับกุมมันเหมือนกับว่าเขายอมให้จับแต่โดยดีนะครับต่อมาซัดดัมก็ถูกส่งมอบไปให้กับเจ้าหน้าที่ทางกฎหมายซึ่งมีรัฐบาลชั่วคราวของอิรักเป็นผู้ตัดสินและไต่สวนในครั้งนี้ครับซัดดัมถูกตั้งข้อหาว่าอาชญากรสงครามอาชญากรต่อมนุษยชาติและการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ครับซัดดัมถูกตัดสินในศาลพิเศษนะครับในการก่ออาชญากรรมต่อชาวดูเยลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง โดยข้อหานี้ประกอบไปด้วยการฆาตกรรมคนการทรมานผู้หญิงและเด็กการจับกุมคนโดยไม่ถูกกฎหมายเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายนปี สองพันหก นะครับซัดดัมก็ถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงๆและต้องถูกตัดสินให้ประหารชีวิตด้วยการแขวนคอจนในที่สุดนะครับซัดดัมถูกประหารชีวิตด้วยการแขวนคอเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคมปี สองพันหก ปิดตำนานเผด็จการผู้คลั่งสงครามครับเพราะงั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่น้อง